อย่าง
ไลฟ์ที่ไหนกัน
มาแล้
IG ch7HD ไง
ว
มาแล้วมาตามสัญญาจ้าสวัสดีทุกคนนะฮะ กระตักกระตักกระเติงเพลงนี้ละ
เพลงนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ได้เข้ากันเลยเนี่ยไม่ใช่
ก็ไม่เข้ามาสิ มาฉันถามหน่อยดิเพลงกระตักกระเติงทำไมมันสั้นจัง
เขาคิดออกแค่นั้นตอนนั้นใช่คิดออกแค่นั้น
อ๋อเหรอ เขานี่ไปถึงใคร
เพชรพี่เพชรพุทธิพงศ์
อ๋อเหรอ ผู้กำกับคิดออกแค่นั้นเลยเหรอ
พี่เพชร แค่นั้นกระต้ากระ
อ๋อโธ่
เติงมันมีแค่นั้นแล้วเขาก็ไปแต่งเนื้อเดี๋ยวจะมีแต่งเนื้อครบอีกทีหนึ่งปล่อยให้กับทุกคนได้ดูพี่คิงกับพี่ออฟแต่ง
จบเลย อ๋อเหรอ
จริงปะเนี่ย
เต็มเพลงกระต้ากระเติงเต็ม
เวอร์ชันเต็ม ครบนะ
ครบ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
ทำไม
เลิก
เอ้ย ไม่มีเยอะแยะกับเราเลยนะ โอ้แล้ว
<laughs>
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
แนะนำตัวหน่อยสวัสดีทุกคนนะฮะ
ไม่ อันนี้คือไลฟ์แล้วใช่ไหม
ไลฟ์แล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วนะฮะอ่ะไลฟ์ที่ทุกคนรอคอยเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
ครับ ครับ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อย
EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว
ไป รีบไปไหน
ยังไม่จบอ่ะยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
เพิ่ง EP 8 9เอง
เพราะว่า ใช่
สุดท้ายของอาทิตย์สุดท้ายของอาทิตย์สุดท้ายของ
9 9
ใช่เพราะวันนี้วันอังคารแล้วเนาะ
อาทิตย์ ในวันอังคารแล้ว
โอเคอ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะมุกมุกดานรินทร์รักษ์นะคะรับบทเป็นโฉมโสภาค่ะ
ที่แม่ปวดท้องตลอดเวลา
ครับผมทักทายทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับทั้งหมด 2,477 78 คนนะฮะ
เกินเหตุ
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงใช่พันกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อย่าเพิ่งนะทำไมยอดไลฟ์เราคนดูน้อยกว่ายูโรไลฟ์ฉันไม่ได้นะฉันไม่ยอมนะ
ดึงยูโรเข้ามาสิ
อ๋อ เราต้องหลอกล่อ
ไม่ได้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 มันยังเป็นความลับอยู่มันอยู่ห้องข้างๆเนี่ยมันเป็นความลับอยู่
อ๋อเหรอ
มันยังเปิดตัวไม่ได้
อ๋อใช่วันนี้หลายคนเนี่ยมาช่องแต่บอกไม่ได้ว่าทำอะไรกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
มันลับขนาดนั้นเลยเหรอ
เราอย่าพูดเลยเดี๋ยวมันหลุด
รับ
กลัวเหรอ
เด้
โอเคได้ไม่พูด
เรื่องใหญ่เลยนะ
ความลับสุดยอด
งั้นพูดถึงละครเราดีกว่านะฮะ เธอเบาเพลงหน่อยได้ไหม ขอโทษ อ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนจะไป feedback วันนี้มีของแจกนี่ พูดถึงของแจกอ่ะพี่เข้มมีมุกดาพี่ฝากไมค์หน่อยนะฮะ
ได้ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามีของมาแจกด้วยนะคะทุกคนเป็นนี่โปสเตอร์ละคร
โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของทุกคนใช่ไหมคะ
อุ๊ยสวยเหมือนตัวจริงอยู่นะ
ไมค์มันดังปะเนี่ยทำไมไม่มีขีดไม่มี
ดังสิ
ขึ้นอะไรเลย
อะไร
ดังได้ยินปกติใช่
ดังดัง
เธอลองสิ
ไหม
ดัง
ได้ยินปกตินี่ไงสัญญาณคือมันดังอยู่
เธอลอง test สินะฮะอ่ะนี่มีโปสเตอร์อย่างนี้นะฮะที่น้องๆเซ็นมาแล้วรวมถึงไดอารี่จากช่อง 7 HD
ครับ
นี่เธอมีกันหรือยัง
อันนี้ค่ะ มีแล้วอ่ะ
มีแล้วนะ
เอ๊ะ
ยัง
เอ๊ะ
สุดอยากจะจดอะไร
เล่มใหม่ยังไม่มีค่ะ
นี่เดี๋ยววันนี้จะให้เป็นเซตเลยนะฮะทั้งหมด5รางวัลด้วยกันง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่คุณคอมเมนต์เข้ามานะฮะว่าคุณประทับใจฉากไหนในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซมากที่สุด ความเห็นที่โดนใจทีมงานนะฮะก็จะรับเซตนี้ไปเลย5รางวัลเดี๋ยวเข้มกับมุกดาเซ็นสดๆให้ไปเลย อ่ะถ้าถามเข้มมุกดาประทับใจ
อืม
ไม่
ฉากไหนมากที่สุด
อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้บิ๊กไง ลายเซ็นบิ๊กกฤษดาใช่
จริงเหรอ อ๋อนี่ไง BIG
อ๋
เขาจะเป็นหน้า
แต่ว่าเป็น
อ
คน
ยิ้ม
เนี่ย
เออ
เธอต้องไป create ลายเซ็นเธอให้มันแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยอะอย่างเงี้ยเธอหอหีบใหญ่เลย
ใช่ ใช่ คือจบออกมาก็แปะกันผีได้อะ
กันผีเหรอเป็นยันเหรอ
ใช่เป็นยันกันผีได้
โอ้ถึงว่าตักอังคณาเข้าตรงนี้ไม่ได้เลยกันผีกันผีค่ะ
อ๋อต่อไปเขาจะเป็นพิธีกรคู่คุณใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
คุณตั้งอังคณาเขาจะไปสดๆบทไม่มีใช่ไหม
จริงเหรอ
จะเป็นสดๆแบบไม่มี
พิธีกร คู่ใช่ไหม
คู่เลยนี่
ต้องรอติดตามอันนี้เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาชอบอยู่กับดาราชาย
นะฮะกลับมาที่เรื่องของเราฮะ
อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรา
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมอบให้นะครับพิมพ์เข้ามานะฮะว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุด
ครับผม ของ
นี่มีไวเลสอยู่แล้ว
ครับของพี่นิวมีไหมเนี่ย มีอยู่แล้วไม่มีใช่ไหม
ไม่มีฉันไม่มี
จริงปะเนี่ย
อันเดียวเสี่ยวทุกคน
โอเค เรามีบริการโยกฮะ
โยก
โยกให้
อ่ะถ้าถามฉากประทับใจแค่ประทับใจฉากไหนละครเรื่องเนี้ย
หลายฉาก
หลายฉากแสดงว่าคิดไม่ทัน
ไม่ใช่มันหลายฉากตั้งแต่ต้นเรื่องมาเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็น หลายๆมุมของป๋านินเหมือนกันทั้งอยู่บ้านไร่ก็จะมีมุมที่รู้สึกว่าเป็นหัวหน้า แก๊งก็สามารถดูแลลูกน้องได้ดูแลเพื่อนฝูงหรือว่าดูแลคนใน
ครับ
จังหวัดตำบลบ้านเกิดตัวเองได้พอเข้ามาอยู่ในบ้านของแม่ยายก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แสดงออกถึงความเฉลียวฉลาดของเขาด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะ โอ้โหสุดยอด
ซึ่ง ถึงบอกว่ามีหลายฉากที่ประทับใจเพราะทุกฉากเราเล่นสุดทุกฉากอยู่แล้ว
เออ นะฮะแล้วก็จะบอกว่าเป็นละครที่เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเข้มเหมือนกันนะเขาก็จะเป็นคนบอกว่าดูแบบดูเคร่งขรึมและพร้อมจะไฟอ่ะให้กับคนที่เขารัก
สนุกทุกฉาก อ่า อ่า อ่าฮะ
แข้งขึม
มีความเคร่งขรึมอยู่บ้างอะอยู่บ้าง บางซีน
อ๋อมุกหาไม่เจอหรอกเพราะหายาก
อ๋อ
อ๋อเหรอ ไม่สิมันมีอยู่นะฮะอ่ะมุกดาล่ะมุกดาชอบฉากไหนจ้าละครเรื่องนี้
ตอนนี้เหรอชอบซีนตกน้ำค่ะ
เมื่อคืนเหรอ
ใช่ซีนเมื่อคืน
แอปหรือเปล่าหนูโฉมอ่ะ
เป็นฉากที่ประทับใจมาก
เพราะอะไรอ่ะโอ้ฟังจากน้ำเสียง
น้ำเย็นมาก
อ๋อเหรอ
น้ำเย็นมากแล้วผมต้องถอดเสื้อลงอ่ะ
เออ
แล้วถ่ายกันอ่ะปากก็สั่นพูดก็ต้องพูดอ่ะแล้วเย็นมุกยังไงต่อวะ
แล้ว ใช่ คือนับ5 4 3 2ก็คือเนี่ยปากสั่นนี่ก็สั่นเพราะว่าตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่อากาศเย็นพอดีแล้วก็บวกกับเราถ่ายตอนเช้าปะเช้าแบบไม่เช้ามากแต่ก็เช้าอะค่ะมันเลย
อ๋อ
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
น้ำเย็นกว่าปกติ
อ่ะอย่าเพิ่งนะสรุปเช้าหรือไม่เช้า
อากาศมันเย็น
เช้าปะ
สายๆแหละประมาณสาย
ไม่เช้ามากแต่ก็เช้า
แต่เย็นอะ
อ่ะแต่เย็น
ๆอ๋อช่วงเย็นถ่ายช่วงเย็นเลยวันนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะสรุปถ่ายเย็นหรือถ่ายเช้า
เย็นถ่ายเย็นถ่ายเย็นเพราะว่าซีนต่อไปเป็นซีนขึ้นนั่งร้านละ
อ่ะโอเค เออ
แต่น้ำมันยังเย็นอยู่ใช่แล้วหนูก็ลงไปหนูก็
ขึ้นห้างละ เย็น ยิ่งช่วงเย็นอ่ะยิ่งหนาว
อ่ะแล้วสรุปตอนเช้า
หนาว
ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า
<laughs>
เอางี้มันเหมือนแบบผมเพิ่งโดนต่อผมเพิ่งโดนต่อยมา
อ่าเออเออ
ต่อยนานยังเพิ่งต่อย
เออนะ
อ้าวแล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยอ้าวสรุปว่าอะไรต่อยต่อต่อย
เพิ่งต่อยโอเค
แล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยสรุปว่า
เพิ่งต่อย
นี่ก็เหมือนกัน น้ำตอนนั้นเย็นไหมเย็นครับเล่นตอนไหนตอนเช้าอ้าวสรุปว่าเล่นตอนเช้าตอนเย็นเล่นตอนเช้าน้ำเย็นไหมเย็น
เออ เออตอนเช้า เย็นเออ
มันคืออย่างนี้
แล้วสรุปมุกดาคิดว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น
ตอนเย็น
ตอนเย็น โอเค ดีมากนะฮะ
มันซึ่งมันหนาวแล้วตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าเลือดในร่างกายผมกำลังจะเกาะเป็นตัว
โอ้โหหรอ
เพราะมันเย็นมากจริงเย็นมากจริง
คือตอนนั้นเนี่ยเข้มโดนอะไรไม่ได้เลยนะกระตุก
เออ หรอ
สั่นแบบสั่นอะคือมันเย็นมากใช่
อ๋อเพราะมันหนาวมากเนาะ ไม่แล้วท่ากระโดดลงไปในน้ำตกเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครดูนะ แบบลงไปแบบจริงจังมากเลยอะน้ำกระจาย
ผมบอกว่า ผมถามพี่เวสพี่พุ่งเราเท่ๆไปพี่ไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาแบบลบปกติ
เออ
ปกติยังไงวะ ไอเราก็พยายามหาท่าที่มันปกติมากที่สุดก็คือวิ่งอ่ะก็คือวิ่งลงแล้วพอดีว่าไอ้ตรงก่อนลงอ่ะมันเป็นโคลนที่ลึกมากลงไปอ่ะ
เออ
มันก็ สุดขาเราพอดีแล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็ดึงเรากลับ
เออ เออ
กว่าจะไปถึงเขาก็ใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย
เออนะฮะอ่ะแต่มีคนบอกว่าชอบฉากที่ป่านินพูดภาษาอังกฤษค่ะทุกคนอึ้งไปเลยเนี่
ใช่
ย
ไม่ใช่ครับทุกคนอึ้งผมก็อึ้ง
อึ้ง ทำไมอ่ะ
พูดได้ยังไง
เธอท่องนานมา
ท่องอยู่4 เดือนเป็น
โอ้ 4 เดือนเลยเหรอ
ฉากนี้เนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นฉากที่ผมเครียดมากที่สุด
เออ
เพราะว่าค่อนข้างที่พูดยาวจริงๆอ่ะมียาวกว่านั้นอีก
อืม
มียาวมากอะไรเงี้ยแล้วพูดเราก็ค่อนข้างที่จะเครียดเพราะว่าบางเรากลัวว่าสำเนียงเอ่ยศัพท์เอ่ยภาษาเอ่ยกลัวมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ดูเท่าไหร่แล้วอะ
อืม คนเดียว1,400
ใช่แล้วกลัวเรื่องศัพท์1,400เนี่ยจะมีคน
ทำไม
ฮะ
เคิร์มเหรอเคิร์มเหรอเออนะทำไมนั่นแหละ
เราก็กลัวเราก็เตรียมตัวนานแล้วพอใกล้วันเขาก็เปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเราก็ต้องจำใหม่จำใหม่จำใหม่เรื่อยๆไปอยู่หน้าเซตก็เปลี่ยนใหม่อีก
ไอ้คำพูดนะประโยคนั้นนะ
เพราะว่าคนที่เข้าด้วยที่เป็นไมเคิลเนี่ยเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษพอดี
เออ อ๋ออ่ะแต่ก็ดีจะได้มีเทรนเนอร์นะฮะ
เขาก็เลยจับออกใช่ครับก็เลยได้เรียวๆตรงนั้นเลย
อืมนะสำเนียงเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สดๆตรงนั้น
ดีอะ
มุกดา
ดี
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 ดีเก่งแบบเข้มเก่งแล้วเห็นความพยายามของเขา
เอาเก่งนะ เออใช่ไหมอ่ะก็เป็นอีกเรื่องที่ยากเนาะ
แต่ ใช่ ตอนถ่ายก็ไล่ทุกคนออกบอกพี่เพชรถ้ามีคนอยู่ผมก็ไม่ถ่ายพี่
ทำไมอ่ะ
มันกดดันไง
เธอพูดอะไรเลยเออเข้าใจเข้าใจ
กดดัน แค่ภาษาไทยพูดกับคนเยอะๆเราก็เกรงแล้วถ้าให้เรารับบทเป็นมันแบบเป็นพิธีกรพูดต่อหน้าคน
ใช่เพราะว่าเวลา
เออ
อื่นเยอะๆเกรงนะ
ใช
เออเออเออ่เออความยาก
ยิ่งมาเป็นภาษาอังกฤษอีกบอกพี่เพชรผมขอนะครับพี่ ถ้าอยากรับเรื่องจริงๆให้ทุกคนออกไปก่อน
เออ
เซอร์ไพรส์กว่านั้น
ทำไมจ๊ะ
พี่เพชรให้ทุกคนอยู่พูด
อ้าว
ผิดถูกพูดไปก่อน
เหรอ
เพราะมันต้องร่วมกับภาพกว้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจำ
อ่ะก็จริงมันต้องมีหลายกล้องเนาะ
ก็ผ่านมาได้ครับ
คุณไม่บอกอาจารย์คุณให้ train อาจารย์ยูโรอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษในไลฟ์เยอะมาก hello say hello แบบแฟนต่างชาติเยอะแยะไปหมดเลย
จริงเหรอ
ไม่แล้วทุกวันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้ว
เขาเป็นไปแล้วเหรอ
ครับตั้งแต่สามีชั่วคืน
ในขณะที่ดีขึ้น โอ้
คนดู200,000 กว่า
โอ้ยมั่นเลยเหรอหลวงปู่มั่นเข้าสิงเหรอ
ทุกวันนี้มีคนยกตำแหน่งให้เป็นสามีแห่งชาติอีกหนึ่งคน
เอ อยังไงคุณยังไง
เขาไม่สนใจยายดีแล้วครับ
โอ้ เสียงสั่นนะนี่ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันจะไปกอดปอบแล้วนะ เสียดายมีมุกดาข้านเอากอดปอบเขาหน่อยสิอ๋อเธอหลีกทางให้เหรอไม่เป็นไรนะ
อ่ะไปต่อครับไปต่อ
เอาไปต่อคือจริงๆแล้วจะบอกว่าแถวนี้มียูโรอยู่ด้วยนะแต่ว่าเขาเข้ามาไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
เพราะเป็นความลับของราชการ
ความลับอีกแล้วเพราะว่าโดนไล่ออกกันทั้งหมดนะฮะ นี่มีคนบอกว่าอยากให้ทั้งคู่แชร์วิธีการบอกรัก โดยที่ไม่มีคำว่ารักหน่อย เพราะเอาจริงๆนะในละครตอนนี้เหมือนเขาจะรักกันแล้วป่ะแต่ก็ยังมีความปากแข็งกันอยู่บ้าง แต่ว่าไอ้เบรกสุดท้ายก็เห็นมุกดาวิ่งเข้าไปกอดอยู่นะตอนที่แบบว่าเข้มไปเถียงกับพี่ปังเนาะ
นั่นก็บอกรักแล้วไง
ก็บอกรักแล้วแต่ สองคนนี้มีวิธีการที่บอกรักแบบไม่บอกรักมั้งไหมไม่แบบว่าไม่มีคำว่ารักอยู่ในประโยคนั้นนะมีไหมอุ้ยเครียดเลยเครียด
ไม่ได้เครียดถ้าเป็นหนูหนูก็เลือกที่จะกอด
ทำไมอะ
คน การกอดก็คือมันพิเศษแล้วไงถ้าเราไปกอดเองนะ
ฮะ ครับ
ใช่มันถ้าระยะเวลาผ่านมาคือถ้าเราไม่ได้พูดอะไรกันแต่ว่าอยู่ดีๆเราไปกอดด้วยแบบด้วยอะไรก็ตามเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามก็คือเขามีความสำคัญกับเรา
ไปก่อน ครับ เอ้ยตอบดีนะบางทีการกอดมันก็ไม่ต้องพูดเนาะ
ใช่
ในมันอยู่ได้ในทุกๆโมเมนต์ไงทั้งความสุขความเศร้าต่างๆ
ใช
แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก่อนหน้านั้นมีอะไรเกิดขึ้นนะไม่ใช่แบบไปเจอเรื่องอะไรแย่ๆมากอดอันนั้นก็คือจะกอดปอบ
่
อ่า
เจอเรื่องแย่ไหมช่วงเนี้ย
ไม่แย่ครับไม่แย่ชีวิตดีครับ
อ๋อไม่แย่นะโอเคโอเคได้
ชีวิตดีชีวิตดี
ชีวิตดีโอเคข้ามไปเดี๋ยวฉันกอดแทนนะคะคุณเข้มล่ะคุณเข้มมีวิธีการบอกรัก แบบไม่มีคำว่ารักไหม
เอาตรงๆนะ
ไม่เอาเรื่องขโมยของนะ
ไม่ขโมยของ
โอเค
เครียดกว่าฉากนั้นอีกตอนเนี้ย วิธีการบอกรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักก็คงเป็นการดูแลแหละครับ
การดูแล
ดูแลเอาใจใส่
การกระทำเสียงดังกว่าคำพูด
ใช่ใช่
ขยายความหน่อยคือยังไงการดูแลเนี่ย
ความรักสำหรับอะไรสำหรับครอบครัวสำหรับแฟนสำหรับอะไรอย่างเงี้ยก็คงดูแลถ้าเขาต้องการอะไรเราก็คง
ครับ
support เขาในทุกๆเรื่องเลยแหละครับ ก็คงถ้าเกิดว่ามีเรื่องเครียดปรึกษาได้ให้กำลังใจกันได้มีคำแนะนำให้กันได้
ครับ
ดูแลกันได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าเครียดเรื่องเงินปรึกษาได้ไหม
ปรึกษาได้ครับ
อ๋อ มุกดา พี่ยังไม่มีค่าเช่าบ้านเลยเดือนที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลยเธอว่าเข้มเขาจะช่วยฉันได้ไหม
ได้ดอกเบี้ย 50%
ช่วยได้
โอ๊ย ไม่ต้องช่วย
ช่วยได้
ดอกแพงอ่ะ
อ่ะ20%ก็ได้ลดลงมาหยวนๆพี่น้องกัน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องลดแล้วถ้าลดขนาดนั้นแสดงว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการของตัวเองเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าคุณหญิงซีรีแม่ยายในเรื่องพี่ตองสาวิตรีไม่แผ่วเลยนะ
โอ้
ครับ
เมื่อวานก็แสดงละครใส่เธอถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะคิดว่าเป็นแฟนนินอีกคนนึง
สุดท้ายเขาหึงลูกเขยหรือเปล่าหรือไงวะ
เหมือนเขาหึงลูกเขยตลอดเวลานะคะแม่สิรีจริงๆคือแบบพอมีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยแม่ก็จะเข้ามาขวางเหมือนแบบแล้วกลายเป็นแม่เนี่ยได้อยู่ใกล้นินมากกว่าเราอีก
น่าดิ เธอได้ถามพี่เพชรกันไหมว่าสรุปแม่ยายยังไงเนี่ย
ค่ะก็ตลกตลกใส่พี่เพชรแม่ยายเหมือนแฟนเลยตอนเนี้ยคือแบบจะงอนกันจะใครเข้ามาเนี่ยแม่ยายก็จะไปขวางจะแบบด่าแทนลูกเสมอลูกได้แค่งอนแล้วหนีไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่แล้วจะไม่พูดว่าแม่ยายแล้วต้องเป็นคุณแม่ยายก็เสียงสูงใส่หน่อย
เดี๋ยวนะ
แม่
มันคุ้นๆฮะ
คุณแม่
มันคุ้นๆฮะ
แม่เป็นไรอ่ะ ต้องถามหน่อย
อ๋อ
เอาเถอะ
มันรู้สึกแบบเย็นๆยังไงไม่รู้
เหรอเย็นเหรอเอาก็เผื่ออยากถามว่าแม่เป็นไรอ่ะ เอางี้มีอะไรอยากบอกคุณหญิงซีรีในเรื่องไหม มีอะไรอยากบอกเขาไหมคุณหญิงซีรีในเรื่อง
แม่
ให้หยุดได้แล้วเหรอหรือยังไง
ให้หยุดได้แล้ว
อันนี้คือในเรื่องเนาะ
คือ เปลี่ยนมุมมองใหม่ซะ
โอเค
แล้วครอบครัวเราจะได้มีความสุข
อันนี้คือบอกพี่ต่องนะฮะบอกพี่ต่องสามี
ใช่ไงก็บอกว่า เปลี่ยนความคิดใหม่ เอาอะไรที่มันถูกต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตตัวเองบ้าง จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คนจะได้ไม่ต้องลงทวิตด่า
ใช่ไงเพราะในละครไงด่าไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะว่าคนด่าเพราะว่าแม่กีดกัน แม่กีดกันเราสองคน
แสดงละครตลอด
ใช่กีดกันเราสองคนอยู่ตลอดเวลาคุณแม่ก็ต้องโดนด่าเป็นประจำก็บอกว่าปรับความเข้าใจใหม่ปรับแนวคิดใหม่
นี่
ให้มันถูกต้อง
ตอนนี้คุณตั้มหน้าเหลือ2 นิ้วอยู่นะ
กินปลาต้องโกไหมกินปลาต้องโกไหม
เคยไปเล่นแต่ไฮโซเนี่ย
เคยไปเล่นสมัยไฮโซนะฮะเคยไปเล่นสมัยไฮโซนะฮะมุกดาล่ะอยากบอกอะไรกับคุณแม่ตัวเองไหม คุณหญิงซีรีไม่บอกนะ
ไม่บอกอะไรทั้งนั้นตอนนี้เปลี่ยน
เราเปลี่ยนเรื่อง จริงๆวันนี้ เรามีฉากหนึ่งที่อยากให้เข้มกับมุกดาเนี่ยเล่นกันแบบสดๆเพราะว่ามันเป็นฉากที่น่าประทับใจเหมือนกันเอ้าเธอเจ้าที่ผีในห้องบอกว่าไม่พอใจหรอ <laughs> นี่ก็คือจากปาท่องโก๋อ่ะ น้องๆจำกันได้ไหมฉากนี้อ่ะให้ดู อ่ะเพิ่มเสียงยังไงจ๊ะ บ้านไม่มี iPad ด้วยเธอเสียงอะไรวะ อ๋อนี่ไง
อันนี้ผม
นี่ฉากนี้
อันนี้คุณ อันนี้คุณ อันนี้ผม
react สดๆนะจ๊ะอันนี้
แล้วไงต่อ เห็นไหม มีกันและกัน
โอแออยู่นะเขาหวานอยู่นะบักนินเนี่ย จีบสาวเก่ง เนาะ
เป็นคนขี้อ่อยเป็นคนขี้อ่อยเป็นคนขี้หยอด
อ่อยเก่งเหรอ
โดยธรรมชาติของเขา เขาคงไม่ได้คิดว่าจะทำให้คุณชมชอบหรอก แค่รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้เราก็แสดงออกให้เห็นแล้วก็จริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนอกจากเรื่องที่เขาอยากใส่ใจคนที่อยู่ข้างๆเขาแค่นั้นเอง
<laughs> ไมโครเวฟเวอร์
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่นอบอุ่นกว่าคุณอะไรกระทรงกระสะนะโมตัสสะอะไรอ่ะสามีชั่วคืนอีกอ่ะ
เฮ้ยว่าเขาไม่ได้นะ
เอาทำไมล่ะ
แฟนคลับเขาแรงนะ
อุ้ย
ระวังนะ
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรตำแหน่งเขา
เขา
สามีแห่งชาติ
สามีแห่งชาติจะไปว่าคุณขยะแบบนี้ไม่ได้
เฮ้ย
อะไรนะ
กระสะกระสะ
ชื่ออะไรนะ
คุณกระสะ
คุณกษัตริย์จะไปว่าเขาแบบ
ไม่ใช่คุณขยะ
ไปว่าเขาแบบนี้ไม่ได้
ยิ้มให้คน
คนเป็นโรคร้องไห้กับตัวเอง
โอ้ฉันปวดหัว กล้าแซวนะครับเพราะเขาอยู่แถวนี้นะครับย้ำอีกครั้ง
ขอโทษแฟนคลับยูโรแกล้งกันเล่นเฉยๆ
ขอโทษนะขอโทษนะ
เย้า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 
มุกดาพูดหมดเลยเธอก็เห็น
ใช่ใช่
หนูเงียบตั้งแต่ครึ่งคลิปแล้วเนี่ย
เอาเหรอ <laughs> อ่ะจำฉากนี้ได้ไหมอยากให้แบบหยอดกันแบบสดๆเพราะเรามีปลาต้องโก
โอเคไหม
ที่ทอดมาตั้งแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่เมื่อเช้า
ของเมื่อวาน
พี่กินไหม
ไม่กินดิ
โอเคเอามา
ไหนลองสีมา ฮะ นี่ต้องมีนิดนึง
อ่ะพี่นิวให้คิว
เพราะว่ากระโปรงมุกดานี่คือแหวกไปถึง5แยกลาดพร้าวแล้วนะคะตอนนี้ โอเคมาพร้อมนะ
อ่ะ
5 4 3 2 1 action
โอ้
เฮ้ย
คุณเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากๆเลยนะเนี่ย
อะไรของนายเนี่ย
ก็คุณแยกเขาออกจากกันแบบนี้มันก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดา ไม่แล้วไม่มีอะไรให้ผมตัดเลยเหรอครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
คือเราจะฉีกกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ฉีกไปเลยครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
มันเรื่องปกติฮะ
คือวิธีการกินปลาท่องโกมันต้องแบบนี้
โอ้โห
โอ้ยเหนียว
เหนียวมาก
โอ้ย
ยังไงนะในละครยังไงนะ
อ่ะ อันนี้ของคุณ อันนี้ผม อันนี้คุณ อันนี้คุณ อันนี้ผม เห็นไหม ว่าเรายังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิม
แฟนละครไอม้วนชาวบ้านแปดอ้าวแล้วไงต่อ
แค่นี้
เอาแค่นี้ได้เหรอเธอไม่มีหยอดเขากลับเลยเขาหยอดเธอขนาดนั้นน่ะหนูโฉม
อืม
ว่า
ได้ค่ะเย็นนี้เจอกันที่กระท่อม <laughs> ไม่มีเหรอ
พูดกลับเหรอ
พ่วงกับ
พูดกลับ
สอนอโคคามเอาโอเคน่ารักมากปรบมือ เนี่ยเห็นปะจะบอกว่าเขาเป็นเคมีที่ดีมากนะคุณผู้ชมทั้งเข้มกับมุกดาได้เลยจ้ะคือ
ช่วงไหนคะ
เพื่อเปียกเพื่อเปียก
ขนาด ฉากอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆอ่ะเธอดูแบบเป็นเคมีที่เข้ากัน อยากจะมีละครเรื่องที่3ที่4ต่อไหม
เพื่อเปียก
ถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกก็คงจะดีค่ะยังไงก็เป็นคนที่เราเคยร่วมงานมาด้วยแล้วรู้จักกันมา
ขยับจอ
ขยับจอ
เอาขยับจอ
มัน
รู้จั
อ่ะพอ เอ๊ะ
กกันพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ร่วมงานด้วยง่ายแล้วก็ไม่ว่าเราจะเล่นบทบาทอะไรเราสามารถ adapt เข้ากับเขาได้ง่ายค่ะ
คุยกันได้เนาะอ่ะเข้มหน่อยถ้ามีโอกาสเรื่องที่3เรื่องที่4ตามมาว่าไง
ดีครับดีครับ
ใช่นะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่กันละครเรื่องอะไรบ่วงวิมาลา
อ๋ออันนั้นคู่กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
มันเป็นภาคต่อที่เรายังต้อง คงรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะครับผมในเรื่องบ่วงวิมาลานะครับผมก็ยัง
ฮะ
มีผลงานร่วมกันให้กับแฟนๆได้ชมกันอยู่ครับ
แต่ว่าจริงๆอันนี้อย่าลืมนะเพราะว่าคุณหนิงปณิตาคือไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่พูดถึงละครเรื่องนี้
ใช่
แม่งอน
แม่จะโกรธแม่จะกริ้วนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมารับเชิญเฉยๆได้ข่าวแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยเล่นไปกี่ตอนแล้วตอนนี้
เยอะครับเยอะ
เยอะมากเลยนะฮะ
เกือบจะทั้งเรื่องครับ
ก็จะทั้งเรื่องเนาะโอ
เกือบจะทั้งเรื่อง
ห้าหกตอนใช่
เค นะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเพราะใกล้ 4 โมงเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวนิวมีธุระฮะ <laughs> เดี๋ยวจะไปตัดเส้นทางบันเทิงคืนนี้ทำหลากหลายหน้าที่โอเคเดี๋ยวตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะมีคนถามว่าหลังจากละครจบจะมีโปรเจกต์
ค่ะ
meeting ไหมคะเหมือนครั้งที่แล้ว มีไหม
ไม่น่าใจฮะ
ไม่แน่ใจก็คือไม่แน่ใจบวกกับยังไม่รู้
ไม่น่าใจ ยังไม่รู้
ต้องถามติ่งนะฮะให้ติ่งไปจัดการพี่ติ้งไงพี่ติ้ง ติ่งของเข้ม
ถามจริง
นะฮะ
ถามพี่หนิงด้วย
ถามพี่หนิงด้วยเนาะ
ใช่
มีก็คงจะต้องไปรอนู่นแหละครับบ่วงเลยฮะ
ใช่
นะฮะมีคนถามว่าหากอนาคตมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยากเล่นละครแนวไหนคะ
หนูชอบดราม่า
คิดไว้ไหม โอ้ drama เหรอ drama คือนางเอกโดนรถชนแขนหักสองท่อนตั้งแต่ตอนแรก ได้ไหม
เปลี่ยนตัวนางเอกเหรอพี่
หรอก็ drama ไง กลัว drama ไม่พอ
ครับพระเอกก็ต้องขอทานแล้วฮะ
แต่ใช่
ขอทานเจอกัน ขอทานเจอกัน
เฮ้ยหรือว่าเธอเป็นมาเฟียไหมแล้วเขาเป็นเหมือนกับแบบลูกแบบคือแบบเป็นคนจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะ
ไปทำผิดไว้เขาโกรธอย่างเงี้ย
แนวมาเฟีย
เรื่องแนวนี้หนูอยากเล่นอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่หนูเคยพูดอุ้ยขอโทษโทษ
ก็ดีนะ
เคยพูดไปอยู่เฮ้ยขอโทษแต่สองรอบแล้ว
แต่สองรอบแล้วอุ้ยตายแล้ว
เตะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
ฉันว่าเปลี่ยนเตะเป็นถีบเลยก็ได้โอเคต่อไปนะ
แนวไหนนะเมื่อกี้
แนวตั้ง
มาเฟียมาเฟีย
แนวมาเฟียก็ได้อยู่อยากถามบักนินว่าเวลาหึงคุณโฉมจะโหดไหมคะ โหดไหมโหดไหม
ไม่โหด เวลาทุกครั้งที่ไม่สบายใจหรือไม่พอใจเราก็จะค่อนข้างที่จะเข้าไปคุย ตรงๆว่าเหตุการณ์ที่เราได้รับมาเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อ๋อโอเค
ก็จะคุยกันได้จบในตอนนั้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเกมจะพลิกแล้วคนนี้จะแบบว่าจะออกแนวหึงหน่อยคนนี้ก็จะง้อเก่งเพราะเดี๋ยวจะมีลิเบียเข้ามา
ใช่ใช่
ไม่ถึงก็แย่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่
ผู้หญิง4 คน
ไม่ใช่คนเดียวไง
โอ้ตายแล้ว หลอกมาโอ้มี4 คนเลยเหรอ
4 คน
ใช่ ให้พูดชื่อไหม
มาลุมมาตุ้มหลุมรักแมรี่มีใครบ้างพูดสิ
ไม่ได้ยังบอกไม่ได้ยังบอก
แอน
เอายังบอกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ยังบอกไม่ได้ก็จะมี
มีคุณหญิงซีรีหนึ่ง
อ่ะ ก็จะมีกุ้งเสียบ
กุ้ง
กุ้ง
กับน้ำ
เสียบ
เสียบ
หนึ่ง
น้ำ
น้ำ
ที่รู้
หนึ่ง
หนึ่ง แล้วมีตัวละครลับอีก
มีอีกจะได้หลังๆจะได้รู้ปมของป๋าว่าทำไมป๋าถึงเข็ดกับความรัก
นะฮะเดี๋ยวต้องรอดู อ๋อ เขาเป็นผู้ชายมีอดีต
จะมีเซอร์ไพรส์มา
โอ้ยมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
ใช่นั่นก็คือพี่หนิง
<laughs> มาทำอะไร หนิงมาทำอะไรคุณหนิงมาทำอะไร
เล่นเป็นแฟนเก่า
อ๋อ ที่เป็นแฟนเก่าชาติที่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าชาตินี้เกิดมาเป็นไก่หนุ่งหนิง
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ข้ามภพข้ามชาติแม่หนูขอโทษหนูขอโทษอ่ะปิดท้ายแล้วคุณผู้ชมท้ายไลฟ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับเอาแล้วจากคุณเข้มก่อน
อันนี้หมดเวลาแล้วพี่
หมดเวลาแล้วเพราะว่าฉันต้องไปตัดเส้นทางบันเทิงเดี๋ยวไม่ทันเส้นทางบันเทิงคืนนี้นะเราดูด้วย
นอกจากสดๆบทไม่มีโดนตัดเวลาแล้วนะ
แรงมาก
ตอนนี้ไลฟ์สดก็โดนตัดเวลาแล้วนะ คนกำลังสนุกสนานกัน
มุกดา
แล้วก็จะตัดทิ้งไปแบบนี้ละ
ช่วยด้วย
ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยพี่
ฉันทำหลายหน้าที่อะเข้มเธออะดังโด่งดังแล้วตอนนี้บอกหน่อยเดี๋ยวว่าฉันได้ทำงานน้อยกว่านี้หน่อย
จริงให้เข้มนั่งไลฟ์ต่อคนเดียวก็ได้
ได้แค่คนเดียวก็ได้อะ
เฮ้ย
โอ้ยอยากอยู่ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้
ให้เราอยู่ด้วยได้ไหมอะ
ได้หมดอยากกี่คนก็ได้
อยากอยู่ไหมเราอยากอยู่กับเขาไหมเนี่ย
ได้
เราไม่ได้สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมดูแบบรอบโอมากาเสะจะแบบปิดรอบแล้วอะคือต้องรีบไปกินแล้วตอนเนี้ย ทวนคำถามเนาะก่อนฝากละครนะฮะอย่าลืมเดี๋ยวเรามีของมาแจกตอนนี้ยังตอบมาได้อยู่นะครับว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุดในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซมีของมาแจก5ชุดด้วยกันนะฮะเป็นโปสเตอร์กับไดอารี่เซ็นแบบสดๆเลยนะครับผมตอบมาได้เลยตอนนี้นะฮะ ทิ้งท้ายพี่เข้มครับฝากหน่อย
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคืนนี้ก็ยัง on air อยู่นะครับผมเป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมความสนุกความเข้มข้นนะครับวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างมาให้กับทุกคนได้ติดตามชมกันครับ
นี่แรงมากมีคนบอกว่าถ้านิวหนวดไม่ว่างก็เปลี่ยนพิธีกรสิคะ
โอ๊ย
แรงมุกดา
โอ๊ย พี่นิวดีพี่นิวดีช่วยหนูทุกงานเลยให้พี่นิวอยู่
บอกหน่อยว่างานไหนมีมุกดาต้องมีนิวหนวดไม่งั้นมุกดาไม่มาพูดเลยพูดดิพูดดิ
งานไหนไม่มีพี่นิวหนูก็ไปได้ค่ะ
มุกดาเอานิ้วมาสิโอ๊ยตายแล้ว องคุลิมานฉันอะมุกดาไปครับ
ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซคืนนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้จะมีความเข้มข้นอีกหนึ่งอย่างเข้ามายังไงฝากเป็นกำลังใจให้ชมนินในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซด้วยนะคะ
เย้ เจอกันทุกวันจันทร์และอังคารเนาะ 2:30 ทางช่อง 7 HD แล้วก็ผลงานของน้องๆทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวมีอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณเข้มกับมุกดานะคะ อย่าลืมนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะมีไลฟ์กันกับละครเรื่องเสาร์5นะครับผมเวลา 1 ทุ่มครึ่ง อะไรนะจ๊ะ อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ IG กับน้องแก้มยานิสา เป็นราชินีนักบูย่านกาญจนบุรีเขาจะมาไลฟ์ใน IG กับน้องบริสวิชยพงศ์นะฮะพระเอกของเขาจากพยัคฆ์กี้เกติดตามได้นะครับเวลา 17:30 น.หรือว่า 5:00 นนะฮะทาง IG นี่แหละ ch7HD วันนี้เราทุกคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ มาซิมมากระตักกระตักกระเติงตักกระตักกระเติงกระตักกระ